สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตัวนี้ มี คลิปครับ เอ่อเตือนภัยแต่ก็เตือนสติครับ สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เอ่อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอุบัติเหตุครับ เอ่อรถพลิกคว่ำครับ รถพลิกคว่ำครับพริกสี่ตันครับคว่ำบริเวณ เอ่อป้อมตำรวจ เอ่อ เส้นระหว่างอำเภอ ระหานทราย ไปอำเภอโนนดินแดงครับ ตรงนี้เป็น จุดโค้งครับก็อันตรายเป็น อันตรายนิดนึงครับ ก็ ก็ได้มีสอบถามทาง คนขับรถนะครับ ก็ เว้าสู่ฟังว่า เพิ่นได้บรรทุกพริกสี่ตันนี่มาจาก อำเภอ ศรีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อจะนำไปส่ง อ่าที่ ตลาดไทนะครับ แต่ว่า พอถึงจุดเกิดเหตุนะครับ รถมาด้วยความเร็วสูงนะครับ เอ่อเลยเสียหลัก หลุดโค้งพลิกคว่ำ บริเวณดังกล่าวนะครับ แต่ว่าผู้ขับเพิ่นก็ปลอดภัยดีครับ อ่าถามอยู่ว่าเพิ่น ใส่ผ้าหยังครับอ่าเพิ่นแขวนผ้าหยังเพิ่นก็บ่ได้บอกนะครับแต่แต่ว่า คนขับเพิ่นปลอดภัยก็ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับ พลิกคว่ำครับ คว่ำทั้งรถคว่ำทั้งพริกครับ พริกนี่กระจายครับเป็นถุงเป็นถุงนะครับเพิ่นก็ได้นำรถ คันอื่นมา อ่า ถ่ายถ่ายพริกนะครับ ก็ ฝากเตือนไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในการใช้รถถนนนะครับ ขับรถก็ให้ปลอดภัยครับ ร่างกายต้องพร้อมครับบ่แม่นว่า เมื่อยล้าเพลียนี่ก็ ยังฝืนขับต่ออยู่ง่วงก็ฝืนขับต่ออยู่จั่งซี้ก็บ่เอานะครับ มันเป็น สิ่งที่เสี่ยง ในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เสี่ยงต่อบุคคลอื่น เสี่ยงต่อ ทรัพย์สินของ ของส่วนตัวเองนะครับแล้วก็ทรัพย์สินของทางราชการครับ
กินกันน่ะต่อกันน่ะ
ซึ่งอุบัติเหตุนี้ก็เฮ็ดให้ทรัพย์สินทางราชการก็ ไฟส่องทางนะครับเสียหายนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็กำลังมาเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญครับสิ่งของก็ เสียแล้วก็เสียไปครับแต่ว่าชีวิตเรานี่ก็รักษาไว้ให้ดีที่สุดครับ ก็ฝากไปถึงพี่น้องทุกคนนะครับขับรถปลอดภัยครับผม คลิปนี้ก็
ไปหน้าล้างมือกินเขาวก็บ่แซ่บบ่แซ่บ
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
อืม ตอนนี้ก็แค่แดงจะนั่ง